วันนี้นะเก๋จะมีเช็คลิสต์นะคะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักมานานแล้วนะคะแล้วน้ำหนักเริ่มนิ่งนะวันนี้จะมีเช็คลิสต์มาให้นะคะเช็คลิสต์แรกเลยนะคะที่อยากจะบอกเลยให้ลองสังเกตตัวเองว่ายังกินพวกอะไรที่เป็นรสหวานอยู่หรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะน้ำผลไม้หรือว่านมหรือว่าจะเป็นผลไม้ก็ตามนะคะผลไม้บางประเภทก็น้ำตาลค่อนข้างสูงเลยถ้าเกิดสมมุติเรากินเยอะๆเป็นกิโลกิโลนะคะก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถไปดึงไขมันไปใช้ได้แล้วก็ทำให้น้ำหนักเรานิ่งนะคะไม่ลงสักทีนะคะลิสต์ที่สองนะคะก็เรื่องของการบริโภคแป้งนะคะใครที่กินแป้งเกินขนาดนะคะแป้งเนี่ยมันก็จะแปรสภาพไปเป็นน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเรายังบริโภคแป้งในปริมาณที่เยอะเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวนะคะจากเออเราเคยกินแบบประมาณสองทัพพีเนี่ยเราควรจะลดลงมานะคะให้เหลือประมาณสักทัพพีเดียวนะคะมาถึงอย่างที่สามนะคะก็คือการกินโปรตีนนะคะเรากินโปรตีนเนี่ยถึงที่กำหนดหรือเปล่าถึงเท่าที่ร่างกายต้องการหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นอย่างที่สามเลยถ้าเกิดสมมุติเรากินโปรตีนน้อยไปนะคะร่างกายก็จะไม่มีวัตถุดิบไปสร้างกล้ามเนื้อนะคะถ้ากล้ามเนื้อเราน้อยก็เตาเผาไขมันเราก็จะเล็กนะคะถ้าเกิดสมมุติเตาเผาไขมันเราเล็กไขมันเราก็จะลงได้ยากมากๆนะคะอันนี้ก็เป็นเช็คลิสต์ที่สามเลยนะคะสำหรับใครที่กินโปรตีนไม่ถึงนะคะแล้วเกิดอยากรู้นะคะว่าตัวเองจะต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่นะคะก็สามารถพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเก๋จะคำนวณให้นะของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะไม่นี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะอย่างโปรแกรมของเก๋ก็จะเป็นโปรแกรมส่วนบุคคลเลยที่ดูแลรายคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าการทานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ